สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ สิบสอง นะครับธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอากาศก็กำลังแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับช่วงเช้าก็หนาวๆนิดนึงนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับสองรายการมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันแรกนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเป็นตัวท็อปนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัว ดี ที ธรรมดานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อรองได้นะครับก็สามารถเข้ามาทดสอบระบบได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดทางร้านเรานะครับขายเฉพาะเงินสดนะครับและก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับเราไม่มีการผ่อนดาวไม่มีการสองงวดสามงวดใดๆทั้งสิ้นนะครับชัดเจนเนาะอันนี้เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูครับ อ่าเริ่มต้นจากตัวแรกเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับตัวนี้ รถเพิ่งมาครับเมื่อเช้านี้นะครับเพิ่งลงรถเมื่อเช้านี้นะครับตัวนี้สภาพสวยครับ ใบเกตหน้าเต็มนะครับตัวนี้ใช้งานน้อยนะครับรถ น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมยังไม่ขยับเลยนะครับ อ่านะครับยางหลังเต็มครับยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าใหม่นะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับมีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับรถใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงครับตัวนี้ก็จะแตกต่างกับตัวธรรมดาก็คือจะเป็นพวงมาลัยก้านใหญ่ครับเกียร์จะเข้าแบบเข้าข้างพวงมาลัยครับไหนเกียร์เกียร์เดินหน้าถอยหลังครับเข้าข้างพวงมาลัยตรงนู้นนะครับแล้วก็โครงหลังคานะครับจะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมครับเขาเรียกว่าโครงหลังคาแบบ safety นะครับพวงมาลัยจะก้านใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมนะครับ อยู่ไหมเข็มขัดนิรภัย หายไปแล้วครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับตัวนี้เป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ สภาพสวยๆครับแน่นๆอ่ะ โอเคครับเกียร์หน้าครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็มาดูสภาพรอบคันโดยรวมครับ ตัวนี้การันตีคุณภาพนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับใบผานเต็มนะครับก็จะให้อุปกรณ์หน้าหลังตามคลิปนะครับอ่า ตัวนี้ได้ผาน สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับเป็นผานหนักนะครับ ตัวนี้ท่อนคลัตช์ต่างๆเดิมนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จแล้วนะครับจะมาให้ลูกค้าชมแบบใกล้ๆนะครับ ชมแบบใกล้ๆว่ารถมีการตัดท่อนเครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงนะครับเรารีวิวนะครับ เมื่อลูกค้านั่งดูอยู่บ้านครับเราจะรีวิวให้ชัดเจนเหมือนที่ลูกค้ามาทดลองขับที่ร้านครับตรงนี้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ อ่า นี่วางผานครับ อันนี้เป็นผานพวนผานห้านะครับ เข้าลึกเลยทีเดียว ใช้รอบเครื่องไม่สูงนะครับตัวนี้นะครับนะครับ เป็นโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัวนี้นะครับสามสิบหกแรงม้านะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection ครับ เป็นโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับพวงมาลัยแบบ power นะครับ ดันมาพุ่นเลยพุ่น ทีนี้จะเป็นงานทดสอบดันดินนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้เป็นการลองโฟวินครับโดยการชนขอนไม้นะครับ นะครับโฟวินใช้งานปกติครับ เกียร์เงียบนะครับคันนี้เฟืองท้ายไม่หอนนะครับการันตีเลยครับรถสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับลูกค้าท่านใดได้ไปไว้ใช้งานนะครับในครัวเรือนนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้ซื้อจบครับไม่มีค่างวดนะครับซื้อจบเป็นรถเป็นเจ้าของได้ทันทีครับตัวนี้นะครับโอนเล่มเองนะครับมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ นะครับซื้อรถมือสองครับนะครับ ซื้อจบมันก็เป็นรถของเราครับแต่ถ้าเราซื้อรถติดงวดนะครับ สี่ปีห้าปีครับต้องมีงวดย่อยงวดรายเดือนงวดรายปีครับหลายอย่างนะครับดูชุดท้ายวิดีโอครับ อ่าโอเคนะครับ ปั่นทำงานปกติครับ ดูเพลาท้ายครับเต็มนะครับ แขนลากได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับหูเต็มนะครับ นะครับ คิว ซี Mark อยู่ครบทุกจุดครับสมบูรณ์มากนะครับไฟท้ายต่างๆสวยนะครับแผ่นหลังคาไม่แตกนะครับ ยางหลังสวยนะครับ ท่อนคลัตช์ครับ คลัตช์เดิมนะครับสีสันห้องโดยสารครับ อ่าชั่วโมงการทำงานขึ้นปกตินะครับไมล์ขึ้นปกติ อ่าอ่า ลูกปืนล้อครับ แน่นครับ นะครับแน่นทั้งสองข้างนะครับ ด้านเครื่องยนต์ครับ อ่ามาดู ด้านเครื่องยนต์นะครับทีนี้ เครื่องยนต์ คิว ซี Mark เดิมนะครับเครื่องนะครับอ่ามาดูว่ามีการหลวมไอไหม ครับเครื่องดีมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ลูกปืนล้อแน่นลูกหมากใหม่นะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับราคาของคันนี้ครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส จี นะครับมาดูตัวที่สองกันเลยครับตัวที่สองจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที ครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผันหกด้านท้ายนะครับราคาก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับต่อรองได้นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ ตัวนี้รถมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่ครับ สีสันห้องโดยสารครับยางสวยนะครับยางก็อยู่ในสภาพโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โชเฟอร์ครับรีวิวการทำงานครับ นะครับตัวนี้มีการเคลือบสีใหม่นะครับสีเดิมๆนะครับ อ่า ขึ้น ตัวนี้ไม่ได้ตั้งตั้งยกให้หางสูงนะครับเพราะว่าเอาใส่ไว้รูบนนะครับ โล่ง เร่งเครื่องหน่อยครับเร่งเครื่องหน่อย โอเคครับเครื่องดีนะครับอ่ะ ดูการทำงานครับตัวนี้เฟืองท้ายเงียบนะครับ ตัวนี้เป็นสามสิบหกศูนย์แปดครับตัว ดี ที นะครับเกียร์ shuttle ข้างตัวครับสามสิบหกแรงม้าครับ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบ Direct Injection ครับพวงมาลัยก็จะเป็น Power นะครับ ยางสวยๆครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานไร่งานนาได้สบายครับ นะครับ เกียร์เร็วครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับวันนี้มารีวิวการทำงานให้ชมครับ เดี๋ยวจะดันดินให้ดูนะครับทีนี้ลองระบบโฟวินนะครับการเลี้ยงนะครับ ลองดูระบบโฟวินครับเราจะชนตอไม้นะครับเพื่อดู ล้อที่ฟรีทั้งสี่ล้อนะครับถ้าล้อฟรีทั้งสี่ล้อคือโฟวินนะครับทำงานสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับโอเคครับ เกียร์เงียบนะครับตัวนี้เฟืองท้ายไม่หอนนะครับการันตีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรือศูนย์ หก สามครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับ ดูระบบการทำงานครับ เอาหางลงแน่หางลงแน่ หางลงครับ ปั่นท้าย พี โอ ครับเพา พี โอ เต็มครับ โอเคนะครับ หูหลังชุดท้ายครับเต็มนะครับตัวนี้นะครับแขนหลังปรับตั้งได้นะครับทั้งหมดนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับสวยนะครับแผ่นหลังคาดีนะครับ อ่า คอนคัสนะครับ ไมล์ขึ้นปกตินะครับชั่วโมงทำงานขึ้นปกติครับ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่าโยกล้อครับ อ่าล้อแน่นครับลูกค้ามาพอดีนะครับ อ่าแน่นครับ ดูเอาน้ำครับ ดูเครื่องยนต์ครับทีนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้ต่อรองได้จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ เครื่องดีนะครับไม่มีหลวมไอนะครับ ครับดูเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ จอดหน้าร้านเลยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับไม่ว่าลูกค้าจะสนใจตัวไหนนะครับทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับและลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับลูกค้าก็สามารถเข้ามาทดสอบระบบได้นะครับที่สนามทดสอบเราแบบนี้นะครับทางหน้าร้านเราก็ยังมีสินค้าอีกหลายตัวนะครับให้เลือกชมนะครับมีมากกว่าสิบคันแน่นอนนะครับมาให้เลือกชมได้นะครับมีรุ่นละคันสองคันครับตรงนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรครับศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับก็ยังไงก็ฝากทาง เอฟ ซี ครับกดกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมเป็นอย่างสูงครับในคลิปของคลิปนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาอีกก็จะอัปเดตสินค้าให้ดูอีกนะครับหน้าร้านเราก็จะสี่ฝั่งแบบนี้ครับนะครับสี่ฝั่งแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับ